สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wilaiguy Channel นะคะ โอ้ย กว่าสิได้ทำคลิปอีกแล้วค่ะ โอ้ย อีกแล้วค่ะ เบิ่งแน่ด้านหลังก๊อกนะคะ พังอีกแล้วค่ะ ห้องอาบน้ำลูกชายก็พัง น้ำ หลังจากที่แฟน Wilaiguy โทรให้เจ้าของบ้านเพิ่นมาเบิ่งบ้านเก็บของนะคะ เพิ่นก็มาซ่อมหลังคา ซ่อมเสร็จแล้วก็พังอีกแล้วค่ะนั่น มีแต่ต้องซื้อใหม่ แต่มันก็แพงเนาะค่ะ แต่ก็มันเป็นของเขา บางสิ่งบางอย่าง Wilaiguy อยากซื้อใหม่ แต่มาคิดอีกเทื่อก็ มันบ่แม่นว่าทุกอย่างมันแพงเนาะค่ะ เฮาก็บ่ได้ว่าช่วงนี้ดอกค่ะ ก็เว้าถึงว่าก็อยากได้ อยากได้นั่น อยากได้นี่ อยากได้โซฟาใหม่ อยากได้โต๊ะกินข้าวใหม่ แต่บางเทื่อ Wilaiguy คิดว่าบ้านนี้มันบ่แม่นบ้านเจ้าของ คันเวลาเฮาสิขนก็สิยากอีก เพราะว่าเจ้าของเพิ่นมาบอกไว้ว่าเพิ่นอยากขายบ้านจั่งซี้นะคะ แต่ก็ต้องเบิ่ง เพิ่นอยากขายก็คือถ้าเพิ่นขายได้เพิ่นก็สิขายนะ จั่งซี้นะคะ แล้วความคิด Wilaiguy อยากได้โต๊ะใหม่ โต๊ะกินข้าวใหม่ที่บางคนถ้าติดตาม Wilaiguy จะเห็นนะคะ ว่าเก้าอี้แบบบ่ใหม่ บ่งามแล้ว บ่แม่นบ่ใหม่ บ่งามแล้ว คือถลก ถลอกปอกเปิกหมดแล้วจั่งซี้นะคะ แต่ก็ยังใช้ได้ ก็เลยมีความคิดว่า ก็บอกคุณสามีแหละ คุณสามีก็แบบ ช่วงนี้เป็นช่วงอิหยังที่ต้องประหยัด เว้าตรงๆ ว่า Wilaiguy บ่ทันมีอิหยังเป็นของเจ้าของเลย แม้แต่อยู่นี่ อยู่เมืองไทย Wilaiguy ก็บ่มีจั่งซี้นะคะ แต่บางเทื่อสามี Wilaiguy น่ะ เพิ่นคิดต่างจาก Wilaiguy นะคะ เพิ่นสิเว้าสู่กันฟังว่า อันนี้คือบ่ได้เอา <laughs> ผืนสามีมาเว้าแล้ว ทีนี้เอามานินทาสามีแล้ว ก็คือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ประหยัด ไผๆ ก็เป็น ไผๆ ก็รู้เนาะค่ะว่าทุกอย่างมันแพง อาหารแพง น้ำมันแพง ทุกอย่างเราต้องประหยัดเพื่อข้างหน้า แต่สามี Wilaiguy เพิ่นจะเป็นคนที่แบบว่ามีเงินเพิ่นสิฟ้าวใช้ เพิ่นบ่ได้คิดว่า ไว้ฉุกเฉินหรือหยังจั่งซี้ ก็ ก็ที่ Wilaiguy เว้าให้ฟังเนาะว่าเงินส่วนหนึ่งเฮาซื้อหุ้นมันก็บ่ได้เป็นเงินหลายมาก แต่ว่าเพิ่นก็คือสิคิดว่าเงินส่วนนั้นเก็บไว้ทำบ้านอยู่เมืองไทย แต่ว่า Wilaiguy ก็วางแผนไว้ว่าบ่ได้ทำบ้านหลังใหญ่นะคะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีเงินพอสิไปเฮ็ดบ้านหลังใหญ่ แต่ความคิด Wilaiguy การทำบ้าน มันเดี๋ยวนี้มันแพงทุกอย่างมันแพง เพื่อเฮาฉุกเฉินเฮาอยากต่อเติมนู่นนี่นั่นเนาะค่ะ มันก็บ่ได้เป็นบ้านหลังใหญ่ดอกค่ะ แล้วก็บ่ได้เป็นบ้านราคาแพง ก็เพิ่นก็คิดว่าคือสิได้เงินจากนั้นแล้วไปเฮ็ด แต่ว่าหุ้นมันก็ตกอยู่เนาะค่ะ ก็ต้องท่ากันต่อไป ก็มีหุ้นขึ้นอยู่ช่วงหนึ่งก็สิได้แล้วล่ะค่ะ แต่บ่เอาออกทีนี้ก็หุ้นก็ตกหลาย มันก็ต้องรอกันต่อไป แต่บางเทื่อเฮาอย่าเพิ่งไปความคิด Wilaiguy Wilaiguy บ่ได้ไปคิดว่า Wilaiguy จะต้องมานั่งแบบว่าท่าเฉพาะแต่ตรงนั้น เพราะว่าบางเทื่อมันคล้ายๆคือการพนันเนาะค่ะ ไผๆก็รู้ถ้าไผๆซื้อหุ้นมันมีการเสี่ยง หมายถึงว่าก็คือเคยขึ้นมาแล้วก็ตกมาหลายจังซี่นะ มันมีความเสี่ยงเฮาก็ต้องเอาอีหยังที่มันคือเขาเรียกว่าอีหยังนะที่ว่ามันเห็นอยู่ข้างหน้าจังซี่นะคะ Wilaiguy อยากจะเก็บเงินแล้วเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นจังซี่นะ มันมีหลายสิ่งหลายๆอย่างที่เฮาก็ Wilaiguy อยากได้เพราะเฮือนอยู่นี่ตัวเองก็บ่มีเฮือนอยู่พุ่นก็บ่มี แบบถ้าเด็กถ้าเป็นหยังคืออยากมีไสว่าเวลากลับเฮาจังบ่ต้องไปยากไปอยู่เฮือนคนอื่น แฟน Wilaiguy เพิ่นเป็นคนที่อยู่จังได๋ก็อยู่ได้นะคะเพิ่นเป็นคนที่อยู่จังได๋ก็อยู่ง่าย กินง่าย แต่ว่ามีลูกสองคนบางเทื่อเพิ่นก็ใหญ่แล้วเฮาไปเฮา Wilaiguy ก็อยากมีบ้านเจ้าของทุกเทื่อก็ไปอยู่หม้องนั้นไปอยู่หม้องนี้แน่จังซี่นะค่ะ มันบ่คือแล้วจังซี่นะ Wilaiguy ก็อยากที่สิไปเฮ็ดเป็นของเจ้าของ แต่ค่ะบางคนจะถามว่าเป็นหยังก็นี่แหละค่ะ บางคนจะบอกว่าฝรั่งมีกันทุกคนเนาะค่ะ นี่แหละคือแฟน Wilaiguy แต่ว่าเพิ่นเป็นคนที่ถ้ามีแน่นี่ถ้ามีแน่บ่ได้เป็นเงินเป็นคนที่มีหลายได้แต่บ่บางเทื่อบ่คิดต้องมาเว้ามาบอกเฮาก่อนแล้วเฮาก็สิบอกว่าตัวนี้บ่ควรนะตัวนั้นบ่ควรนะต้องแบบว่าเก็บก่อนจังซี่นะคะปัญหาเรื่องเงินอีกแล้วค่ะนี่บางเทื่อเวลาเพิ่นใช้ไปหมดแล้วเพิ่นก็มานั่งเครียดมานั่งคิดเป็นหยังเพิ่นคือบ่คิดตอนเวลาที่ว่า Wilaiguy เคยมีคนรอบข้างที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้ว Wilaiguy มีความรู้สึกว่าเพิ่นก็บอกว่าเอาบ่อันนั้นเอาบ่อันนี้มาถาม Wilaiguy เพิ่นสิซื้อให้แต่เข้าใจบ่ว่าเงินถ้าบ่แม่นครอบครัวเดียวกันถ้า Wilaiguy รู้ว่าเพิ่นมีเงินหลาย สมมุติถ้าเพิ่นมีเงินหลาย Wilaiguy จะเอาได้ค่ะถ้าสิ่งที่เพิ่นสิซื้อให้แต่ว่าเป็นหยังคือ Wilaiguy บ่เอา เพราะว่าถ้าเพิ่นบ่มีเงิน ทางบ้านก็สิบ่มีเงินจังซี่นะคะ ในครอบครัว Wilaiguyนี่นะคะ หมายถึงว่าก็สิบ่มีเงินคือกัน สิซื้อ คือบางคนนี่จะแบบว่า เออ เอาโลด ถ้าสามีซื้อให้ มันบ่แม่นจั่งซั้นนะคะ คันสมมุติว่าสามีบ่มี สามีหมด ก็คือเฮา Wilaiguyก็สิบ่มีคือกันจั่งซี้นะคะ ในการใช้จ่ายไปนั่นไปนี่ เพิ่นคิดสั้นๆ เพิ่นบ่ได้คิดยาวๆ บางเทื่อก็บอกว่า เดี๋ยวก็บอก Wilaiguyว่า มีเงินก็ต้องใช้ ถ้าเงินหมดมาเจ้าก็นั่งเครียดอีกละ นั่งคิดอีกละ นั่งเครียดอีกละ เจ้าบ่แนมเบิ่ง Wilaiguyคิดนะคะ ก็แนมเบิ่งคนอื่น เป็นหยังเขาคือมี แม่นบ่คะ เป็นหยังเขาคือมี เป็นหยังเขาฮู้รู้จักเก็บนะคะ นี่แหละหนึ่งตัวอย่างที่บางเทื่อ Wilaiguyก็คิดว่า อยากมาเป็นวิทยาทานนะคะ ถ้าไผที่ว่าคิดคือสามี Wilaiguy ไปแนมนะคะ บางคนทั้งบางครอบครัวเป็นหยังเขาคือมีนั่นมีนี่ เขาเก็บ เขาใช้อย่างที่ อิหยังที่มีประโยชน์ Wilaiguyก็บอกสามีว่า คันสิใช้ก็มีหยังหลายอย่างที่ต้องซื้อ เก้าอี้โต๊ะก็อยากได้ใหม่จั่งซี้นะ Wilaiguyก็ว่าเพราะว่ามันเก่าแล้ว อยากได้ใหม่ แต่บางเทื่อ Wilaiguyก็คิดว่ามันบ่ได้จำเป็นขนาดนั้นดอกค่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นเฮือนเจ้าของ เวลาย้ายก็ยากอีก เพราะว่าเจ้าของเขาก็เพิ่งมาบอกว่าสิขายบ้านจั่งซี้ ก็เพื่อย่านได้ย้าย คันได้ย้ายไปบ้านหลังใหม่ ได้อยู่ดนๆ ก็คือสิซื้อใหม่จั่งซี้นะคะ ความคิด Wilaiguy แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันจำเป็น คือหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างมันแพงขึ้น น้ำมันแพงขึ้น เฮาอยากไปนั่นไปนี่ก็ต้องใช้น้ำมันเนาะค่ะ หลายๆ อย่างแหละค่ะ บางเทื่อ Wilaiguyก็อยากไปเที่ยวต่างประเทศ อย่างแรกๆ นี่คืออย่างต่างประเทศนี่ก็คือเป็นอย่างสุด อย่างหลังเลยนะคะ เพราะว่า อ้าว Wilaiguyก็นึกว่าแต่ Wilaiguyบ่ทันได้กด ก็นั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ ว่าบางเทื่อมันก็หนักใจเนาะค่ะ เอ้า เจ้าเพิ่นก็มาถาม Wilaiguyว่า Wilaiguyจะเก็บเงินไว้เพื่อสิเฮ็ดหยัง อิหยังประมาณนี้ คือสิใช้หมดเนาะ อิหยังประมาณนี้ แต่ความคิดของ Wilaiguyมันมีอิหยังหลายที่ว่า Wilaiguyอยากเฮ็ด บ่แม่นว่าแค่เจ้าไปซื้อใช้เล่นไปทุกมื้อ เจ้าซื้อของบ่จำเป็น เว้าง่ายๆ ว่าของที่เพิ่นซื้อก็คือเป็นของที่บ่จำเป็น ก็มาถาม Wilaiguy ก็ Wilaiguyก็ โอ้ ข้อยบ่สนใจดอก ข้อยบ่อยากได้จั่งซั้นจั่งซี้นะ อยากซื้ออันนั้น อยากซื้ออันนี้ อยากซื้อที่มันบ่จำเป็น แล้ว Wilaiguyก็เลยบอกว่าอยากออกกำลังกาย คือเพิ่นอยากซื้อของที่ว่าออกกำลังกายจั่งซี้นะคะ ก็มันอันที่เพิ่นอยากได้ มันบ่ได้จำเป็น Wilaiguyเคยซื้อแล้วอันหนึ่ง แต่ก็บ่มีไผใช้ แล้วก็สิซื้ออีก มันก็บ่ได้ว่าสิจำเป็นจั่งซี้นะคะ มาจ่มอีกแล้วบ่นี่ แล้วทีนี้ก็ การที่ว่าเฮามาซื้อที่ว่าเครื่องออกกำลังกายที่เพิ่นมันเป็นจักรยานจั่งซี้นะคะ Wilaiguyบ่สนับสนุน ทีแรก Wilaiguyก็คิดอยากได้อยู่ บัดทีนี้ Wilaiguyก็คิดว่าการที่ว่าเฮาออกไปย่างชมธรรมชาติ ถ้าเพิ่นอยากออกกำลังกายนะคะ เป็นหยังคันไผๆสิงงเนาะค่ะ สามี Wilaiguyเพิ่นเคยเครียดแบบนี้ เคยเครียดเรื่องจั่งซี้ แล้วเพิ่นบ่ไปไสเลย คือเพิ่นบ่ไปไสเลย แต่กี้น่ะ อยู่ประมาณ 3 ปีนะคะ ก็เพิ่นก็มาบอก แล้ว Wilaiguyก็พยายามสิพาเพิ่นก็ไปหาหมอ ไปหาหมอก็คือหมอจะบอกเพิ่นจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็เลยสิพยายามปรับเปลี่ยนเจ้าของ ทีนี้เพิ่นก็เลยมาบอกว่า ข้อยอยู่ได้จั่งใดได้ดนขนาดนั้น เพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ คือว่า แต่ละคนจะบอกว่าคนต่างชาตินี่ก็มีปัญหาบ่คือกันเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ เว้าไปเรื่อย เว้าเอาเรื่องส่วนตัวของสามี <laughs> นั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้แล้วค่ะ เรื่องเงินๆ จั่งใดก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย